สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องตอนนี้เขาอยู่หน้างานนะคะ บรรยากาศหน้างานนะคะ อัปเดตด้วยป๋อมแป๋มอติพรค่ะพี่น้องค่ะว้าดมีอะไรเยอะแยะมากมายพี่น้องได้รับชมกันว้ายอหย่างล่ะอหย่างก็ไปนั่งอยู่หัน
เอากันจากเลยว้าย เงาเลยที
บรรยากาศค่ะพี่น้อง โอ้โห
นี่ถามหาปอมแปมมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ไปนั่งอยุ่งเทิง
ฮะ
แต่งหน้าคือมือนั่นเราไปนั่งเอาปอมแปมไปนั่งอยู่ถึงไหม
พูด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  พูดพูด
จริงจังป่ะไอ้
จริงจัง นั่งอยู่วัดขึ้นน่ะจนกว่า เอาไม่ได้เห็นอย่างกันนั่งอยู่ไหมได้ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศพร้อมไหม นั่งซื้อ
ตายคนเขาคนออก
ป้านานานาที่คือจิคือจิเด่นก็มูแต่นาที
คนเขาคนออกไหม
เว้ยนางเอกกับบ่เด่นปานนี้พี่น้องค่ะ
อยากกับว่าพอรถดิ
ค่ะ
บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้
แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแต่ได้เป็นบาดทะยัก
สบายนั่ง นั่งซื่อๆสังกะสีบาท
อีพ่อเฮาค่ะพี่น้องตั้งแต่เช้าๆบาดทะยักบาดดัก
บาดยัง
แม่หวัดดีค่ะ
พอเธอดิ
คุณพ่อหวัดดีค่ะ
สวัสดีลูก
เอาอุปาลูกปะค่ะ
ประคำ
ไปกี้
โอ้ยอย่าตายเพราะงานขาดเก็บคน
เนี่ย
ครับท่านผู้กำกับครับผมโจสาวน้อยเพชรแพงครับผู้กำกับ
เออ
ตายกับตาย
อีอีพ่อติดต่องานค่ะพี่น้องกำลัง
นี่ทางเขาเข้ากับแบบสุดยอดแล้ว
ปาดฝ่าแจ้งเนาะ
ที่ประการไปสิ
อีพ่อไปซักผ้าแล้วไปปลุกหลายในห้องพุ่น ไปสมัยสู กูได้แปดคลิปแล้วมานอนตายอย่างนี้
นี่อันนี้แค่ทางเข้านี่ก็จึ้งแล้ว
ปาดพี่น้อง
ทางเข้าก็จึ้งแล้ว
แดดออกแล้วพี่น้องคะ
พี่น้องมาเลยครับ
มือบ้านคือเบิดมือมื้อนี้แดดออก
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับบัตรหน้างาน ผู้ใดมากก็ได้
อลังการมาก
ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นี่อันนี้เฉพาะทางเข้าอ่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะป๋อมแป๋มอติพรก็สิได้ไปนั่งอยู่เทิงพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ป๊าดกำลังอยู่ที่นี่
ก็สิเฮ็ดแล้วล่ะเอ้ยเป็นมือสองมือที่สามปกติธรรมดา
แม่นบ่ค่ะ
ผู้โตบ่เห็นติผู้โตไปลำ เนี่ยยังไปทุกงานเลยตัวผู้โตไปลำ
ส่วนสิตั้งแล้วเฮ็ดแล้วติแม่
สองมือ
สองมื้อป้า
อันนี้เราบ่ให้ใส่หยังซื่อ
อืม พี่น้องคะซุ้มหน้างานนะคะ
จึงแน่นอนทางเข้านี่จึงแน่นอน
จึงแน่นอน บรรยากาศ
ทางเข้านี่ก็อันนี้ละตื่นเต้นละพี่น้องตื่นเต้นตั้งแต่เข้าไปพุ่นละไป
ค่ะเอาง่ายๆคือลูกเล็กเด็กแดงกันระวังไปให้ดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
ลูกเล็กเด็กแดงผู้ใดบ่เคยเข้าบ้านผีสิงก็เจอกันเลยล่ะค่ะ
เออยิ่งกว่าบ้านผีสิงบอกเลย
ค่ะเจอป๋อมแป๋มเมียงเป็นตาย้านก็ผีค่ะพี่น้อง
<laughs> นี่จอ แอล อี ดี ห้องสามทีมครับ มีทีมจากอยุธยา ทีมจากลำเพลินโชว์เพชรบ้านแพง
อืม
อ่า จอแบบจัดเต็มครับ แอล อี ดี แล้วด้านข้างด้านข้าง
ปาดป๋อมแป๋มสิแต่งตัวเป็นอิหยังเนาะมื้อแลงนี่
อ่า ทีมเพื่ออยากตั้งทีมค่ายออกมากันเลยเนี่ย
ปาดมีธีมคายอ้อด้วยเหรอคะ
<laughs> นี่
โธ่
มันนี่แดดดีวะนี่นะโอ้ท้องฟ้าแจ่มใส็
ค่ะ ดีแฮงค่ะเต มอากลากค่ะ
ท้องฟ้าแจ่มใสครับ
ทางพี่เพิ่นก็สแตนบายล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าห่มก่อนค่ะเรารู้จักความอยู่เราเข้าห่ม พร้อม พร้อมแล้วค่ะ
อาบไปน้
ค่ะ การอาบน้ำเป็นเรื่องปั่นธรรมชาติค่ะ เป็นเรื่องของอนาคต
เออเอาแบบสอง
อาบก็ได้บ่อาบก็บ่ได้ค่ะ แต่ว่าหมู่สิกุย
ำคือว่าแกขี่ตายนะ
ฮะ โอ๊ยก็ยังสิมาท้วงกันอยู่เนาะ ออกกล้องออกหยังอยากอายคนตัวพี่ มีดีล่ะ
ตื่นแล้วแต่งหน้ามาเลยแน่เนาะ
เอาคือฮู้ความจริงเด้นี่
เป็นแป้งปลาเขาหนา
อายคือฮู้วะ
โบกทับไปเรื่อยๆโบกทับไปเรื่อยๆเมื่อวานก็โบกแล้ว
แล้วคือฮู้
เริ่มเริ่มแหลขึ้นได้หน่อยโบก
แม่นค่ะถูกต้อง
บอกตัวใดล่ะ
ไปแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย หนูกับรีวิวค่ะ เลขอุ๋งอิงเลขตัวใดว่าสัมบัติสองแปดหาอาชาลีโอค่ะ ยางอ่อมค่ะพี่น้อง บ้านผีสิงเด้อค่ะร้านค้าร้านขาย จับจองพื้นที่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ มาหอดปอแปมก็ได้รับภารกิจค่ะให้ไปนั่งอยู่เทิงหลังคากับผีค่ะ พร้อมมากเลยนะคะ โอ้โห เริ่มคึกคัก ต้นอันนี้อันงามงามต้นอีหยังก็บ่รู้แต่ว่ามันเป็นฮ่มดีดีพี่น้องค่ะ บรรยากาศคือดีมากเลยนะคะ สุดๆ ค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ ค่ะ อันต้นอีหยังคือเป็นพุ่มดีแท้นอ
จักแม่ก็เห็นนั่นเป็นตัวจะเป็นตัวที่ยัง
งามเด้นี่ ต้นไม้ต้นนี้งามงามแน่มาแล้วงามเลย เป็นพุ่มก็ยังเป็นต้นไม้ประดับสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ อีพ่อนี่แม่
นั่นดิว่าไปเอารถ ว่าสิไปเอารถมา
อืม พี่น้องคะเห็นป้ายแดงๆก็ระมัดระวังอยู่ไปใกล้ไปหยัง เป็นตาย้านค่ะ
อิหยัง
ไฟฟ้าแรงสูง มาแล้วร้านค้าร้านอะไรก็เริ่มลงสองฝั่งแล้วค่ะ วันนี้แปลกไม่มีฝน เรดาร์บ่มีฝนเรื่องมื้อแลงก็บ่มีค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่หมู่บ้าน จนได้ย้ายสถานที่มาพี่น้องเป็นตาเงิดคักมาเปิดก็ปิดอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ ที่ประจำที่เก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมป๋อมแป๋มกันดูค่ะ เริ่มมาปูสาดปูหยังแล้วเด้ปูลังเต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ปูสาดปูหยังปกติย่างอ้อมค่ะ แมวล่านะคะ แมวล่าอ้าโธ่ โอ้โห ทีมงานออนซอนอีสานพี่น้องค่ะ มาแต่ก่อนบาดก่อนเมี่ยงเพิ่นค่ะพี่น้อง ออนซอนอีสานเต็มหน้าฮานเวทีนะคะ แต่ว่ารถเพิ่นมาหอดไปบำเพ็ญสวัสดีค่ะ คุณแม่ บ้านฮักอันวัดศิวดลป้าน
โชคดีมากเลย
ค่ะ
ใครที่ติดตามน้องหอมแดงนะให้กำลังใจนะคะเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ
ขอบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ฝากติดตามหอมแดงด้วยนะคะ เพราะว่า
แล้วฝากช่องแม่ด้วย
ค่ะ ฝากช่องแม่
คูรีคูรีเจ
แม่รีคูรีด้วยนะคะ
โอ วัน Official
ป้าสวัสดีค่ะ คุณพ่อป้าที่บอกขึ้นมาไก่แท้
ดังกำลังดังสวัสดีค่ะ
เราถ่ายหอมแดงนี่แหละ
นี่
พ่อมาตั้งแต่กี่โมงนี่
มาแต่จากบ้านหกโมงเช้า
ป้า
จากเพชรบูรณ์ เมื่อวานดูเธอสองวันตาแฉะแล้ว
โอ้ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณพ่อช่องอะไรคะ
ช่องเบาเดชเจโอทู
บ่าวเดเจโอทูค่ะพี่น้องค่ะ ฝากช่องพ่อนั่นด้วยค่ะ ไปอุดรอีพ่อกระสวัสดค่ะพี่น้องค่ะ ไปสู้หมองค่ะ ว่าแต่ไก่ว่าแต่ว่าง
อ่า
ค่ะ ฝากช่องพ่อบ่าวเดชด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ พี่น้องมาเด้อค่ะยูทูบเบอร์ยูทูบยัง เจ โอ วัน เจ โอ ทู ค่ะมื้อนี้มือร่วมญาติตุ้มโฮมกันค่ะ ตุ้มโฮมกันนะคะ วันนี้ โอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นเลี้ยวเพิ่นเลี้ยวแล้ว เพิ่นสิส้นด่าเขา มาหอดก็ได้รับมอบหมายนะคะ คำสั่งพิเศษค่ะพี่น้อง ให้ไปนั่งเทิงหลังคาค่ะพี่สิงห์ค่ะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ
เสาคักเสาแน่
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่ อยากอยู่นี่บ่ทันมีผู้ใดฟ้าหนูอัน หนูเต็มจักคนอยู่ค่ะ อันแม่บักบักทุเรียนเจ้าคือเป็นหน่วยจังซี่
ทุเรียนมามีนะคะ
บักทุเรียนเป็นหยังคือเป็นจังซี่
ขายอยู่เลยทุเรียนน่ะบ่ได้เอามาอีหล่า
ทุเรียนซีดบ่จ้ะ ปา
ทุเรียนพันธุ์ใหม่
ด ปาด
ใหม่ทุเรียนมันโอ้ยมันยังไม่สุก
มิดแกน มิดแกนบ้านแพงเนี่ยนี่
หอมแท้อะ
หอม
มากินเด้อกินทอด
มากินมากินหมูทอดเด้อมากินเด้อ
เอาบักมี่เอามาทอดบ่ค่ะหรือจังได
พ่อแกขายเลย
โอ้แกขาย พี่น้องค่ะปาดมาอุดหนุนค่ะร้านนี้ตรงหนางานเลยค่ะ
หนาพอดีเลย
เข้ามาแล้วเจอเลยนะคะพี่น้อง
ไปขายโคราชกับตอนนั้นก็ไปทอดแจกกันดีจำได้ปะ
ปา ด
ที่ไปทอดแจกกัน
ทั้งเป็น เอฟ ซี ทั้งเป็นแม่ค้าในร้านเดียวกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เห็นปะ
ปาดสะอ่อน สะอ่อน เดี๋ยวสิมาสัมผัสค่ะลงคลิปกันค่ะ
จ้ะ